ที่ 45 เปป้า เบอร์เนียม นี่มันถูกวางยาหรือ อยากทรงเปิดเผยร่างที่แท้จริงเว้นเสียแต่จำเป็นจริงๆ มิเช่นนั้นร่างกายของพระองค์จะตกอยู่ในอันตราย ขอโทษนะคานุสข้าทนไม่ได้ พระเจ้า ข้าเต็มใจที่จะมอบเวทมนต์และพลังชีวิตของข้าแบ่งให้ผู้หญิงคนนี้ ให้ข้าพานางกลับคืนมาจากเทพโอซิริส แบ่งเวทมนต์ เบอร์เนียม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะรักษาเจ้าเอง ข้าเต็มใจให้เจ้าทุกอย่าง เบอร์เนียม ฝ่าบาทฝ่าบาททรงอาเจียนเป็นโลหิต ก่อนหน้านี้ยังทรงดีๆอยู่เลย ทำไมฝ่าบาทถึงได้อาเจียนเป็นโลหิตและสลบไปล่ะฮะ ฝ่าบาททรงแบ่งวิญญาณส่วนหนึ่ง และให้ใช้ร่างสัตว์อวตารตามเบอร์เนียมไป เกรงว่าจะเผยร่างจริงและใช้เวทมนต์จึงทำให้พระวรกายได้รับบาดเจ็บสาหัส แย่แล้วเจ้าหญิงเบอร์เนียมทรงตกอยู่ในอันตราย พ่อมดคานุสกำลังจะไปไหนหรือ ข้ามาที่นี่เพื่อมาหาน้องชายของข้ามินา เจ้าชายโจเซฟ เหมือนว่ามินาจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลย แต่ผู้ชนะการคัดเลือกกำลังจะมากันแล้ว มินาไม่สามารถเป็นประธานในพิธีได้ มีเพียงข้าเท่านั้นที่เป็นประธานในพิธีแทนได้ ฝ่าบาททรงไม่สามารถเป็นประธานในพิธีได้ เจ้าชายโจเซฟท่านคงไม่ได้อยากฉวยโอกาสยึดอำนาจหรอกใช่ไหมพะยะค่ะ ข้าคิดว่าเจ้าต่างหากที่ใช้โอกาสนี้เพื่อยึดอำนาจดังนั้น จึงทำให้มินาบาดเจ็บ ท่านว่าอะไรนะ มินาได้รับบาดเจ็บสาหัสและสลบก่อนที่ข้าจะมา มีเพียงพวกเจ้าสองคนเท่านั้นที่อยู่ในห้องนอน ทหารนำตัวเฮเรมบูอาริยาผู้ทรยศออกไปพะยะค่ะ เจ้าชายโจเซฟฝ่าบาททรงไม่ละเว้นท่านแน่ พ่อมดคานุสเจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถทำหน้าที่แทนฟาโรห์ได้หรือ พ่อมดคานุสการรักษาไม่ง่ายเลย หากเจ้าไม่ยอมจำนนต่อข้า ข้าจะจัดการเจ้าไปพร้อมกับอาริยา ในช่วงที่ฝ่าบาททรงสลบอยู่ เจ้าชายโจเซฟควรจะทำหน้าที่แทนพะยะค่ะ ข้าไม่สามารถถูกขังกับอาริยาได้ มิเช่นนั้นจะไม่มีใครอยู่เคียงข้างฝ่าบาท พวกเจ้าอย่าเข้ามานะ แต่ต้องข้าเสด็จพี่ข้าไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ เฮ้อ ท่านดิฟ ปิดปากถ้ำแล้วเราถูกท่านดิฟทอดทิ้ง อย่างไรเสียก็ต้องตายหากมีเจ้าหญิงจากอียิปต์ตอนบนฝังอยู่ด้วยก็คงไม่เลว อะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้นงูโผล่ออกมาจากรอยแยกหรือ ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังก็ยังรังแกคนอ่อนแอ เหมือนว่าพวกเจ้าจะเป็นคนประเภทเดียวกันกับดิสสินะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง พวกเจ้าตายอยู่ที่นี่ซะเถอะ ไร้ประโยชน์ตกใจจนสลบแล้ว เบอร์เนียม อารมณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและ ความสามารถ ในการควบคุมงูได้ด้วย เกิดอะไรขึ้นกับนางกันแน่ คามอน อยากออกไปหรือไม่ ตอนที่ 46 เหมือนว่าเจ้าหญิงชเลดิสเป็นคนแรกที่นำสัญลักษณ์แห่งชีวิตกลับมา มีนางไม่สบายข้าทำหน้าที่แทนฟาโรห์ นางในดิฟ เจ้านำสัญลักษณ์แห่งชีวิตมอบให้แก่เหล่าทวยเทพเถอะ เพคะ หลังจากที่ข้ากลายเป็นนางในแล้วข้าจะแบ่งทรัพย์สมบัติของอียิปต์ตอนบนไปยังประเทศบ้านเกิดของข้า ทำให้ประเทศบ้านเกิดของข้า เป็นเจ้าเหนือแผ่นดินนี้ และข้าจะเป็นเจ้าหญิงผู้สูงส่ง หยุด ใครบอกว่าเจ้า มีคุณสมบัติได้เป็นนางใน เสียงนี้มัน เบอร์เนียม สัญลักษณ์แห่งชีวิตเป็นของปลอมก็สามารถเป็นนางในได้หรือ เบอร์เนียมเจ้ากลับออกมาได้ช่างไร เห็นได้ชัดว่าข้าทำลายทางออกทั้งหมด และให้กินยา พิษแล้วนี่ทำไมนั้น ดูไม่บาดเจ็บเลยล่ะ ข้ากลับมาแล้วเจ้ากลัวหรือ การตายของเปป้า ไม่ปล่อยให้เจ้าหลุดพ้นไปง่ายๆหรอก ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดอะไร เบอร์เนียม แม้เจ้าจะอิจฉาที่ข้าได้สัญลักษณ์แห่งชีวิตก็ไม่สามารถพูด ได้ว่าสัญลักษณ์แห่งชีวิตของข้าเป็นของปลอม ฮะ เพราะของจริงอยู่ที่ข้าไง สิ่งที่อยู่ในมือของเจ้าคือของเลียนแบบที่ข้านำมาจากบ้านเกิดตอนนี้ ตอนนั้นข้าแอบเปลี่ยนสัญลักษณ์แห่งชีวิตของจริงและของปลอมให้เจ้าหยิบของปลอมไปนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะตกหลุมพรางนี้ ไม่เชื่อหรือ เช่นนั้น เจ้านำของปลอมวางไว้สิ มาดูว่าพระเจ้าจะลงโทษเจ้าหรือไม่ อย่านะ เหมือนว่าของปลอมจริงๆ ดีดบางอาจมากนางกล้าดีอย่างไรนั่นของปลอมมันหลอกราชวงศ์ ผิดแผนแล้ว แต่ว่าข้ายังมีแผนสำรอง เบอร์เนียม สัญลักษณ์แห่งชีวิตนี้ เจ้าได้รับจากการฆ่าเจ้าหญิงเฉลยคนอื่นๆ เจ้าหญิงใช้สัญลักษณ์แห่งชีวิตที่เปื้อนเลือด เพื่อเป็นนางในของฝ่าบาท แล้วเจ้าไม่ทำร้ายฝ่าบาทหรือ ฮะ ข้าทำร้ายมินาหรือ เช่นนั้น เจ้าก็ดูให้ดีว่านี่คือใคร ดิฟ เจ้าทรยศต่ออียิปต์ตอนบน ข้าจะชำระแค้นที่เจ้าทำร้ายข้าเป็นร้อยเท่าแน่นอน อะ นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าหญิงคามอนก็รอดชีวิตด้วย ฟาโรห์โจเซฟฟาโรห์แห่งอียิปต์ตอนบนผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดให้ความเป็นธรรม กับหม่อมฉันด้วยเพคะ คามอน คงจะเหนื่อยเกินไปจากการคัดเลือกสิ่งที่นั้นพูดไม่ ควรเชื่อ เพื่อความยุติธรรมนำตัวคามอนและเบอร์เนียนเข้าคุกเพื่อสอบปากคำก่อน เสด็จพี่โจเซฟ พี่หมายความว่าอะไร แม้แต่คำพูดของข้าพี่ก็ไม่เชื่อหรือ โจเซฟเป็นเพื่อนเดียวกันกับดิส ไม่รู้ว่ามินาเป็นยังไงบ้าง ฉันต้องปกป้องและป้องกันตัวเองไม่ให้ติดคุก ไม่อย่างนั้น ใครกล้าแตะต้องนาง ฮะ ข้าเป็นฟาโรห์ ข้าเป็นกฎหมายของอียิปต์ ข้าจะรอดูว่าใครกล้าแตะต้องเบอร์เนียม ฮะ มินา เจ้าฟื้นแล้ว มานี่สิ นั่งบนบัลลังก์ของเจ้า มินา เบอร์เนียม ไม่ต้องกลัว ต่อให้ตาย ข้าก็จะอยู่เคียงข้างเจ้า <coughs> มินา ตอนที่ 47 ข้าจะรักษาฝ่าบาทเอง รบกวนเจ้าด้วยนะคานุส พวกเจ้าพาฝ่าบาทเข้าไปในห้องนอน ขอรับ จริงสิ นี่ให้เจ้า หนังสือการยอมรับ จำนวนของประเทศบ้านเกิดของดิส เอ๊ะ ฝ่าบาทไม่ได้จับให้จับข้าพวกเจ้า มาจับข้าทำไม จับนาง เข้าคุกซะ จากนำคุกเข่าลง เบอร์เนียม ทำไมเจ้า ต้องทำ ทำไมพวกเจ้าต้องทำตามคำสั่งของนางด้วย ข้าเป็นนางในใกล้ตัวของฝ่าบาทแน่นอนว่าข้ามีสิทธิ์ที่จะสั่งใครมาจับเจ้าก็ได้อีกอย่าง เจ้าดูนี่สิว่านี่คืออะไร เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เบอร์เนียม เจ้าหลอกข้า ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ประเทศบ้านเกิดของเจ้ายอมจำนนต่อเมเนสมานานแล้ว ในประเทศบ้านเกิดของเจ้า เจ้าเป็นคนบาป ฆ่าเจ้าไปก็ไม่มีความหมาย แต่ข้าจะทำลายสิ่งที่เจ้าหวงแหนที่สุดเพื่อล้างแค้นให้เปป้า นำตัวนางไปขังไว้ในคุก พะยะค่ะท่านนางใน นึกไม่ถึงเลยว่าคนกลุ่มนั้นจะไร้ประโยชน์ขนาดนี้ ข้าอยู่ที่นี่ทำงานหนักเพื่อพวกเขา แต่พวกเขากลับยอมจำนนต่อเมเนส ข้าต้องการคุยกับเจ้าชายโจเซฟ ไม่เป็นไร ข้ามีแผนสำรอง ห้องนอนของเมเนส ทำไมวันนี้มินาถึงอาเจียนเป็นเรื่องล่ะเป็นเพราะข้าหรือ ฝ่าบาททรงเป็นห่วงเจ้าหญิง จึงทรงใช้เวทมนต์แยกวิญญาณเสด็จตามพระองค์ไปตลอดทาง เส้นทำเป็นสัตว์ร่างอวตาร สุดท้ายก็ทรงแบ่งเวทมนต์เข้าไปในร่างกายของเจ้าหญิง จึงทำร้ายพระวรกายของพระองค์เอง ที่แท้สัตว์ตัวนั้นก็คือมินา ที่มินาได้รับบาดเจ็บเป็นเพราะฉันจริงๆ ข้าจะไปหามินา เบรเนียม มินา เจ้าลุกขึ้นมาได้ยังไง คารุตบอกว่าเจ้าใช้เวทมนต์แยกวิญญาณร่างกายอ่อนแอมาก ทางที่ดีควรพักผ่อนนะ เหมือนว่าเจ้าจะรู้ทุกอย่างแล้วสินะ ที่ข้าสามารถหนีออกมาได้ทั้งหมดเป็นเพราะมินา ขอโทษนะ หากเจ้าไม่ต้องใช้เวทมนต์เพื่อช่วยข้า เจ้าคงไม่โดนทำร้ายและอาเจียนเป็นเลือด ไม่เป็นไร เวทมนต์ของข้า พลังของข้าอยู่ในร่างกายของเจ้า เหมือนกับว่าบนร่างกายของเจ้ามีร่องรอยของข้าจารึกอยู่ พูดเรื่องบ้าๆแบบนั้นจะให้ข้าพูดอะไรต่อล่ะ เบอร์เนียม นี่เมื่อเจ้ารู้ว่าข้าแสร้งเป็นสัตว์ร่างอวตารและติดตามเจ้าไปจนสุดทาง เจ้าก็น่าจะรู้ว่าข้าได้ยินบทสนทนาทั้งหมดในนั้นแล้ว เจ้า จะไปจาก เจ้าจะไม่ไปจาก ข้าใช่หรือไม่ ค่ะ ถ้าจะไปแล้วก็ฉันก็ไม่กล้าพูดอะไรกับมินาหรอก หรือว่าฉันหลงรักเขาแล้วจริงๆ อยากอยู่ที่นี่เพื่อเขาหรือเปล่านะ แต่ว่าพ่อ มินาข้าไม่ทิ้งเจ้าไปง่ายๆหรอก แต่ว่า เอ๊ะ แสงนี้สว่างจัง หรือว่า พ่อเปิดใช้งานเครื่องเพื่อบังคับให้ฉันกลับไป เบอร์เนียม อย่าไป มินา เบอร์เนียม ทะลุผ่าน หายไป ตอนที่ 48 ไหโจ ฉันกลับมาที่ไหโจแล้ว เป็นบ้าหรือไง นี่ไม่ใช่ที่ถ่ายทำภาพยนตร์นะ แต่งตัวโป๊นั่นอยู่กลางถนน ถ้าอยากตายก็ไปที่อื่น คุณผู้หญิงต้องการความช่วยเหลือไหมครับ ผู้ช่วยมิลฟรองกรุ๊ป คุณ ขอบคุณค่ะ รบกวนไปส่งฉันที่สถาบันวิจัย มี่สิงหน่อยนะคะ ทำไมพ่อถึงเปิดเครื่อง teleport ล่ะ ฉันต้องกลับไปที่สถาบันวิจัยแล้วถามสักหน่อย หายไปต่อหน้าต่อตามินา สำหรับเขาแล้วมันคงยากที่จะยอมรับ ต้องกลับไปอธิบายให้เขาฟัง เอ๊ะ ยังมีคนนั่งอยู่ข้างหลังเหรอ หนังกง หลิง ยุย ประธานมิลกรุ๊ป ถึงแล้วครับ ในตัวฉันไม่มีเงินเลย โปรดติดต่อฉันที่เบอร์นี้นะคะ ฉันจะโอนค่าโดยสารให้คุณ นี่เธอ ทำเหมือน ทะลุมิติ เอ้ยไม่ใช่ นี่เธอทำเหมือนรถ มิลิเต็ด ของเราเป็นเหมือนแท็กซี่เลยนะครับ มีตาเตะขาดไหวพริบไม่รู้จริงๆว่าทำไมคุณหนานกง ถึงพาเธอขึ้นรถมาด้วย ฉันว่านายตั้งหากที่มีตาเตะขาดไหวพริบฮะคุณหนานกง เครื่องประดับ ชิ้นโบราณ บนร่างกายผู้หญิงคนนั้นประเมินค่าไม่ได้และเป็นของจริงจากอียิปต์โบราณ ดอทมี่ ดอตเตอร์มี่ กำจัดร้านนี่เป็นอย่าง สมเหตุสมผล วันนี้ ถ้ายังหาเงินไม่ได้ อย่าโทษเราที่ทุบทัน สถาบันวิจัยของคุณเลย อย่านะ อย่าทุบ รอก่อนลูกสาวฉันกำลังจะกลับมาแล้ว พ่อ มิซิโยะในที่สุดแกก็กลับมา เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ ทำไม ถึงใช้ teleport เรียกหนูกลับมาเร่งด่วนด้วย พ่อคิดว่าแกไม่อยากกลับมาแล้ว หายไปนานขนาดนี้ หาสมบัติเจอหรือยัง พวกเขาจะทุบสถาบันพ่อแกแล้ว แกยังไม่คิดวิธีหาทางช่วยอีก ฮะ คุณเป็นลูกสาวของดร.มี่สินะ พ่อของคุณติดหนี้เรา10 ล้านหยวน คุณช่วยคืนแทนเขาได้ไหม10 ล้านหยวนใช่ไหม นี่เป็นเครื่องประดับที่ ขุดพบในอียิปต์โบราณ มากพอที่จะชำระหนี้ รับมันและออกไปจากที่นี่ซะ โอ้ ของจริงด้วย เราจะรวยแล้ว ตอนนี้บนร่างกายของฉันมีแต่ของดี ของชั้นดีหนึ่ง ที่มินาให้เกรงว่าทุกอย่างจะมีราคาสูง ในไหโจว โชคดี ที่ ให้เครื่องประดับอียิปต์โบราณกับพวกเขาแค่ชิ้นเดียว ก็ยอมไปแล้ว พ่อคะ พ่อเรียกหนูกลับมาจากการหนี้หรอคะ ทำไมพ่อถึงเป็นหนี้มากขนาดนี้ล่ะ แล้ว ไทเมนชิพอยู่ไหนคะ นี่แกกล้าตั้งคำถามกับฉันเหรอ ฉันส่งแกไปอียิปต์นานแค่ไหน ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของสมบัติ จะทำวิจัยสถาบันยังไงไม่ให้เป็นหนี้ หนี้เยอะขนาดนี้แกยัง อาจารย์พอแล้วครับ มิซิโยะเพิ่งกลับมา ไม่ได้ตั้งใจจะเถียงอาจารย์หรอกครับ ยังจะนึกถึงไทแมนซิตอีก เพิ่งกลับมาก็คิดจะกลับไปงั้นเหรอ ไทแมนซิตโดนพวกเจ้าหนี้ทุบจนพังแล้ว มันใช้ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ฉันกลับไปไม่ได้แล้วเหรอ ไม่นะ